น้ำ ตาขาวโบ๊ะ โอ้ เต็มอะเนาะ ไปอีกด้านหนึ่ง น้ำครับพี่น้อง นี่แตนแต่ก็คุ้ม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ 3 กันยา 67 ครับพี่น้อง มานั่งดูตัวเป็นครึ่งชั่วโมงเลยครับ ดอกกระดุมทอง นั่งไกลหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวผึ้งมีตอนแรกมีตัวเดียวครับเลยนั่งไกล กว่าผึ้งได้กิน ดอกไม้ยังเยอะครับ ดอกยา ยานี่ผึ้งกระตอมนะครับ ไม่รู้ดอกยาอะไรครับ นู้นเป็นดอกกระดุมทองครับ กำลังตอมอยู่สองตัว ตอนมาเห็นตัวเดียว เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ ดอกกระดุมทอง ดอกตำลึงก็มีครับ ดอกไม้ที่ผึ้งตอมมันเป็นสรรพคุณทางยาทางนั้นแหละครับ แต่ถ้าหากว่าพิมพ์ถูกนะครับ อันนี้ผมจะเล็งไว้ครับ เกสรเริ่มเยอะแล้ว ถอยครับถอย เดี๋ยวรู้เรื่อง นี่แหละครับพี่น้อง ที่ว่าดอกยาชนิดนี้ผึ้งกระตอม ยังไม่เห็นรังเลยครับ เห็นตัวบินมาบริเวณนี้ อยู่ยังไงไม่รู้ รอติดตามผลงาน ไป ลุย เรามีหน้าที่ลุย เปลี่ยนพื้นที่ครับพี่น้อง พื้นที่แรก บินไปที่ส่วนบุคคลครับ รั้วรอบขอบชิด พื้นที่ตรงนี้มีดอกยาสีขาวครับ ไปเห็นทิศทางแล้วครับบินไปสองทาง ดอกตำลึงยังอยู่ครับไม่ตอม บินไปป่ายูคานี่แหละ ไปละตัวหนึ่งกินผ่านหัวเลย ดอกตำลึงเนี่ย ไม่ตอม บินช่องนี้เหรอครับ ไอ้กออยู่คากอนู่นครับกอกลาง ไป บุกเลย มีตัวเขาออก นี่ครับช่องนี้ โอ้นู่นแหละ โอ้อยู่คอนตั้งครับพี่น้อง ไม่รู้จะเป็นรังยัง คอนตั้งเลยครับเดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ มองยาก นู่นแหละคอนตั้งครับพี่น้องมองยาก ลมควันดูเลยครับ ควันตั้งมันมองยากครับเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ จุดครบแล้วครับพี่น้อง จะติดไม่รู้ มันเปียกครับ ไป ติดอยู่นะ เอาดับ ไปลุย ต้นต่างๆโอ้มันสวย โอ้ โอ้ ได้รังอยู่ได้รังในน้ำครับ อ้าว ก็ตั้งครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้ำตรงนี้สีเข้มๆครับ ตั้งกล้องอีกสักครู่ ควันตั้ง ผมรับเรียบ อ้าวได้ใช้ถุงใหม่แล้วนานแล้วไม่ได้ใช้ถุงใหม่ มึกถุงใหม่กลับมาแล้ว ลังไม่ต้องใส่ลังถือออกไป คนตั้งกันไปเลย ชู เกสร ถือกินไป เอาเฉพาะตัวอ่อน นั่นละ น้ำ ยัดลงไปบึ๊บ โอเค ได้ละ อีเกสร หลากหลายเลย สีเข้มก็มี ไปครับพี่น้องเอาที่ส่วนอ่อนๆไป เห็นอีกรังหนึ่งเรารังใหญ่เลยครับพี่น้อง นะครับป่ายูคาดอกหญ้าอยู่นู้น ป๊อด เกือบมองไม่เห็นหลังมามองด้านนี้ครับผึ้งฉี่ไปด้านนู้น โอ้โหต้นกระบอกอย่างใหญ่ เฮ้ย ไม่เป็นไร เชือกเรามี ขึ้นก็เชือก โอ้ย ยังว่าอยู่บินไกล เดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ โหเป็นยังไกลครับพี่น้อง เอาไกลรังขนาดนี้ก็คุ้มแล้ว ว่าหายากนะครับนี่รังขนาดนี้ พื้นที่ที่ผมหาทุกวันนี่ มีแตนไหมเนาะ เดี๋ยวทำครบเจอกันอีกสักครู่ขึ้นก็เชือกเอา พี่น้องโยงเชือกเรียบร้อย ขึ้นก็เชือกเอาครับ ครบก็จุดเรียบร้อยแล้ว สะพายไป ดูได้ครับ มั่นใจ น้ำหนักเชือก มีรอยโดนไฟหรือเปล่าเชือก ด้านบนลมมันแรงครับ ลมแรงเราก็จุดด้านล่าง จุดครบ โอ้ละ โอ้ลม หน้าฝน หน้าอะไร กิ่งคือจะหักก็ไม่ โอ้หนูเราก็เอา โอ้ รังไม่ใหญ่ เราก็เอา โอ้ รังอย่างใหญ่ ละ โอ้มีแตนด้า แตนลามโคน แตนลามแตนเชือก เพื่อ ก่อนจะถึงรังนี่ครับ ใต้โคนนี่ละ แตน เฮ้ยโอ้ยรังขาวสวยไป โอ้ เอาอย่าโอ้โหน้ำ ปิตาขาวโบ๊ะ โอ้โห ปาดอย่างนี้สิครับ เด็ดขาดดี ปาดไปดูใกล้ๆ เชิงสันเชิงสัน เออ เถอะ น้ำ ตาขาวโบ๊ะ โอ้โห เต็มอายะ ไปอีกด้านหนึ่ง น้ำครับพี่น้อง นี่แตนแต่ก็คุ้ม ฮะตั้งกล้องครับอีกสักครู่ โอ้สวยโพด อ่ะลุย เลง เลงเพลง เกสร ด้านล่าง โอ้โห เกสรครับ มีน้ำด้วย จึ๊บ เกสรใส่ถุงก็ อ้าวถุงใหม่ ถุงใหม่กลับไปแล้วเมือกถุงใหม่ ก็ได้มากู สวยงาม น้ำก่อนเลย โอ้สวยโพด น้ำ สุดถุง ดีแล้ววะ พอได้อุ้ม เฮ้ย โอ้ย โอ้โห แจ่ม ลังใช้เวลาหน่อยครับพี่เนาะ ต้องใจเย็น ว้าย แจ่มแจ่ม กินมองไม่เห็น ไปโยงลงครับ สวย โอเคครับพี่น้องเก็บเข่าเก็บของดูไฟให้เรียบร้อยครับ ก่อนหน้านี้เป็นหน้าฝน ก็ต้องระวังให้ดีครับถึงจะเป็นหน้าฝน เก็บเชือกเรียบร้อย ลังสวยๆเลยครับ ว้ายสองแผ่นขาวจั๊วแผ่นอย่างใหญ่ ลังแรกมะนาวเข้มๆเกสรนี่ครับเกสร กำลังมาเลยละ ลงต้นครับถึงโดน หัวน้ำครับโอ้โหไม่ได้อุ้มนานแล้วเฮ้ยปิดตาเขาโบ๊ะ แต่ก็มี ไหลออกเป็นธรรมดา โอ้4-5 โล4 โล ไม่ขาด4 โลครึ่ง เก็บเชือก พอครับพี่น้อง ลัง สองลังตามตัวจุดเดียวครับจุด ดอกหญ้าสีขาว ดอกกระดุมทองหรือว่าที่บ้านเรียกว่าดอกขี้กากนะครับมันไม่เห็นรังครับพี่น้องมันบินไปในที่บุคคลส่วนบุคคลรั้วรอบขอบชิด เราก็ไม่สามารถ เข้าไปหาได้ คนอื่นดูไปแล้วครับเหลือตรงนั้นแหละที่ว่านั่นแหละ ก็พอครับสองรังคุ้มๆใหญ่ๆเลยรังที่สอง จบคลิปครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับสวัสดีครับ